มีผลแล้วราชกิจจานุเบกษาประกาศกฎหมายแก้ไขใหม่ทำโทษบุตร ระบุต้องไม่เป็นการกระทำทารุณกรรมหรือทำร้ายร่างกายด้วยความรุนแรงต่อร่างกายหรือจิตใจหรือกระทำโดยไม่ชอบนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีบุตรหลานหรือว่ามีลูกๆนะต้องระมัดระวังในการที่เราจะลงโทษเด็กนะคะเพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะเผยแพร่พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมนะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบห้า นะคะของพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการมีเนื้อหาระบุดังนี้นะคะ อันนี้ก็จะคุยให้ให้เพื่อนฟังแบบว่าเป็นเป็นแบบสั้นๆนะคะเป็นการสรุปสรุปนะจะไม่คุยไม่คุยแบบว่าเป็นภาษากฎหมายซึ่งจะมันจะเข้าใจยากนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไปดูรายละเอียดอะไรต่างๆก็สามารถที่จะไปหาในเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะแต่ว่าอันนี้เอามาสรุปตรงส่วนที่สำคัญสำคัญให้ฟังเท่านั้นนะคะเขาบอกว่าทำโทษบุตรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนหรือปรับพฤติกรรม โดยต้องไม่เป็นการกระทำทารุณกรรมหรือทำร้ายด้วยความรุนแรงต่อร่างกายและจิตใจหรือการกระทำโดยไม่ชอบนะคะอันนี้คือกฎหมายที่ระบุไว้นะคะ เหตุผลในการที่ประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้นะก็บอกว่าเหตุผลในการประกาศเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าโดยปัจจุบันเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดสิทธิของผู้ใช้อำนาจปกครอง ว่ามีสิทธิ์ทำโทษบุตรตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนนั้นมีการบังคับใช้มานานแล้วนะคะก็คือกฎหมายเก่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการใช้มานานมากแล้วนะคะเขาก็เลยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยนะคะอีกทั้งพบว่าการลงโทษนั้นหลายกรณีกลับกลายเป็นการกระทำในลักษณะทารุณกรรมหรือทำร้ายอันส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของบุตรนะคะเป็นเช่นการเฆี่ยนตีบุตร หรือส่งผลกระทบต่อพัฒนาการบุตรและไม่นำไปสู่การแก้ไขปัญหา การกระทำผิดหรือพฤติกรรมของบุตรที่จำเป็นต้องว่ากล่าวสั่งสอนนั้นนะคะก็คือแบบว่าปัจจุบันนี้มันมีการทำโทษกันแบบรุนแรงเกินไปนะคะรุนแรงจนแบบว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็ก นะเท่าที่จำเป็นนะคะก็เลยจำเป็นที่ต้องออกกฎหมายมาคุ้มครองเด็กนะคะเพื่อว่าถามว่าลงโทษได้ไหมลงโทษได้แต่ห้ามรุนแรงห้ามทำร้ายด้านจิตใจแล้วก็ห้ามทำร้ายด้านร่างกายของเด็กนะคะห้ามทารุณกรรมหมายความว่าอย่าทำให้เด็กเนี่ยโดนทารุณทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจอย่างรุนแรงนะคะ นะเขาก็เลยบอกว่าประกอบกับการปรับแก้ไขสิทธิของผู้ใช้อำนาจในการทำโทษบุตรเนี่ยเป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับอนุสัญญาด้วยสิทธิเด็กที่ประเทศไทยเป็นรัฐ ภาคี ข้อเสนอแนะทั่วไปฉบับที่แปดที่ออกตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะคะ และประเทศไทยได้รับตอบรับและให้คำมั่นโดยสมัครใจที่ปฏิบัติตามภายใต้ กลไก ของ ยู พี อาร์ นะคะรอบที่สองนะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกด้วยจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้อันนี้ก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งเพราะว่าเราไปทำสัญญาสิทธิของเด็กไว้นะคะเราจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายใหม่ออกมาเพื่อคุ้มครองเด็กด้วยนะคะสำนักกฎหมายและวิชาการศาลยุติธรรมเขาก็เลยทำเป็นข้อสรุปมาให้เราอะนะคะเขาบอกว่ากฎหมายใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การทำโทษบุตรนะ มีผลบังคับใช้นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองนะคะ สาระสำคัญที่เขาสรุปมานะคะเขาก็บอกว่า สามารถทำโทษบุตรเพื่อ ว่ากล่าวสั่งสอนหรือปรับพฤติกรรมเด็กได้แต่ว่านะเขาก็คือว่าเรายังคงทำโทษเขาได้อยู่นะเด็กๆไม่ใช่ว่าทำโทษไม่ได้เลยยังคงทำโทษได้อยู่แต่ แต่อะไรคะแต่ต้องไม่ทารุณกรรมต้องไม่ทำร้ายด้วยความรุนแรงต่อร่างกายและจิตใจนะคะแล้วก็ต้องไม่ทำ ด้วยวิธีที่ไม่มิชอบเช่นทำโทษด้วยการด้อยค่าบุตรอันนี้ไม่ถูกนะคะ ด้อยค่าบุตรก็แสดงว่าเราไม่ได้ลงโทษรุนแรงโดยการตีใช่ไหมคะแต่เราใช้คำพูดของเราเนี่ยไปด้อยค่าบุตรของเราทำให้รู้สึกเสียคุณค่าลดคุณค่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะงั้นเขาคุ้มครองสองอย่างนะคะคุ้มครองเด็กสองอย่างก็คือไม่ทารุณกรรมทางด้านร่างกายมากจนเกินไปแล้วก็ห้ามใช้วาจาที่ไป เหยียดลูกนะคะหรือว่าไปด้อยค่าลูกหรือไปด้อยศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของลูกนะคะอันนี้ก็จะต้องมาตีความกันใหม่ถ้าเกิดว่าเกิดว่ามีเหตุว่าพ่อแม่ไปทำอย่างเงี้ยแล้วก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องมาตีตรงคำพูดตรงนี้อีกทีว่าอะไรคือการด้อยค่าอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันมันแย่หรือไม่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เขาออกกฎหมายมาเพื่อคุ้มครองเด็กๆว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีการลงโทษอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเราเป็นพ่อแม่ธรรมดาโดยทั่วไปเนี่ย เราอาจจะมีความรู้สึกว่าการตีการดุด่าว่ากล่าวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติซึ่งมันก็ทำยังคงทำได้อยู่แต่จะมีพ่อแม่บางคนเนี่ยที่เขาเอ่อเหมือนกับว่ามันเกินมากจนเกินไปร่างกายเขาก็ถูกทารุณกรรมนะแล้วก็ทำให้จิตใจเขาย่ำย่ำแย่ในการกระทำของพ่อแม่นะคะมันก็เลยจำเป็นที่ต้องออกกฎหมายมาคุ้มครองเด็กๆนะคะเพราะอย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีใช่ไหมอันนั้นเขาก็อย่างสมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะมีการตีกันเกิดขึ้นแต่เขาไม่ได้ตีด้วยอารมณ์หรือหรือไม่ได้ตีด้วยด้วยการที่แบบว่าด้อยค่าเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะตีเพื่อการสั่งสอนเท่านั้นนะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะที่เราเห็นเห็นมาเหตุการณ์หลายๆอย่างเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาคุ้มครองเด็กคุ้มครองเด็กทุกๆคนที่มามีปัญหานะคะงั้นเราจำเป็นที่จะต้อง รู้ที่ตรงนี้เพื่อว่าจะได้นำไปใช้กฎหมายที่เอามาบอกนี่เป็นกฎราชกิจจานุเบกษาเป็นคนเขียนเลยนะคะแล้วก็เขาสรุปมามันเป็นการสรุปมาจากศาลที่เขาสรุปมาประมาณนี้นะคะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรได้เอาไปใช้กับประโยชน์นะแล้วก็สามารถที่จะดูแลบุตรหลานเราได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ